สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับผม มาแต่ตึกแห มาแต่สอนพี่น้อง ลูกศิษย์หลวงปู่สวงครับ พ่อแหลม บูชาไฟอีกแล้ว อีพ่อข่อย สิก้อยติพ่อ
บ่ ปิ้ง เขาเจ้าคือบ่มาเอาปลาวะ
ปิ้งคือขอดเกล็ด เขาหน่อยบ่ขอดเกล็ดเด้อปิ้ง
โอ้ นั่นนี่ไงคือบ่มาเอา
ขอ ปิ้งกะซ่าง ขอดกะซ่าง กูปังว่าที่เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเวียกบ่ทันแล้วเด้ ติดไฟอยู่
โอ้ นั่นปลา
ก็ถ่ากินต้มเอี้ยนนำเพิ่นบ่ เนี่ยพี่น้อง ผลงานได้อยู่เด้ ไปพากันไปวางหันครับ อยู่นำอีกถุงหนึ่งก็มีอยู่ นี่ปลาไหล ปลาไหลยาวเอี้ยนนี่ประมาณสี่ตัวครับ อยู่ โอ้ย ตัวใหญ่ๆ เด้ อยู่นำเอ็ดเนี่ย ตัวนั้นล่ะใหญ่กว่าหมู่อะ กำไฟนี่ได้หยังกินเนาะ อีพ่อมอด ข่อยบ่ได้มายามลาวโดนเลย เฮ็ดเมนูหยังครับ ป๊าด ผักไหม ไปหามาหมดสวนเลยทีนี่ มีสิบ่ขี้เขียวปานแมงบ่งติครับ มากินคักกินแน่แต่ผักนี่
พี่น้องหลายเด้มาเล่น
พี่น้องหลายเนาะ โอ้ อยู่ไกลปานใดพี่น้องยังนำมาหาอยู่ติ คนพี่น้องหลายเนาะ
พี่น้องในวงนี่ล่ะ
ยุ่ยเด้อนี่ พี่น้องยุ่ยเด้อนี่ ญาติเยอะ ต้องต้มหยัง ต้องต้มหยังจักอย่างล่ะไปนี่ เครื่องต้มยำเตรียมพร้อมแล้ว เครื่องลาบก็มี เฮาต้องเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้คั่วซี้น อันนี้ก้อยครับ โอ้ สุดยอด เมนูแล้ว อันมื้อนี้ลาวได้หมดเด้นี่ กินได้หมดเด้นี่ บักเสียงเมียงว่า พอญาว่ามาเฮ็ดแนวกินแหละ
ต้นอันนี้มันออกลูกมาเป็นซี้นแห้งไหม
เนี่ย
นั่นเด้ หอยตรงเลง
มันก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เด้ พอพญาว่ามึงเฮ็ดแนวมากินข้าวปลา มันต้องมีผักนี่ บักเมียงพะนะ ก็บ่มีผักพะนะ เซาขึ้นทางหลังกินได้หมดบ่ได้ไหม แม่ต้นอันนี้แม่แปลกประหลาดบ่พี่น้อง
ออกลูกเป็นซี้นแห้ง
แปลกแปลกแท้ ประหลาดต่างคือปลารส จักสิทำสันใดจังสิเป็นปลาเข้าพี่น้อง เนี่ย ออกเป็นซี้นแห้งอีหลีอะ คันบ่เห็นรูปบ่เชื่อเด้นี่
เออ โอ้ ไม่เชื่อก็อย่า
แทบช็อก
ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ
พี่น้อง มาจังใด
บ่เห็นก็บ่แม่นว่าบ่มีนี่พี่น้อง บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่าไกล
เห็นนี่ ออกลูก
ข่อยมานั่งอยู่นี่ ข่อยว่าก็เห็น
หน่วยคือเป็นซี้น
บ่เห็นบ่แม่นว่าบ่มี บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่าไกล ซี้นแห้ง
แต่ของอันมองกิน
ไปตั้งเงิดเนาะ
เป็นตาเงิด
ไปตั้งเงิดอีนี่ต้น มันต้นคือต้นบักเขียบต้นหยังมันถอนเอา ซื่อมันน่ะ
แล้วพ่อเรามากางเต็นท์อยู่นี่เนาะ พี่น้อง คุณนะ ออกลูกเป็นซี้นแห้ง เสร็จ พ่อใหญ่โกมาแล้ว
เป็นไปได้ยังไงวะ ว่ามันเลี้ยงธรรมดาเนี่ย เอาเป็นยังบ่
ว่าสิกางเต็นท์
ว่าท่านกางเต็นท์ก่อน ผมเคยเห็นหมาตื่นเต้นนี่พ่อ
เป็นจั่งใด
ของจริงเลย เอ้า มันย่างไปอยู่แก่เฮียนเนาะ เต็นท์นอนแหม กางอยู่หั่น พอดีบ่ได้เห็นเต็นท์ละ สักกะโยงขึ้นเลยแหม อันนี้ของแท้ หมาตื่นเต้น เห็นนี่นี่ ว่าล่ะ แล้วปูสาดปูเสื่อต้อนรับแขกเนาะ สะดวกสบาย อากาศเย็นสบาย มื้อนี้ฝนบ่มีครับ ปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่มีฟ้า มีฟ้าอยู่แต่ครับ บ่มีฝนครับ สุดยอด อยู่ทุ่งนาพร้อม ก็สิมีแหน่แต่ไงขี้ฝุ่นเนาะบัดนี้
ครับ มาเด้อ มาเด้อ
ก็สิมีแหน่แต่ไงกับขี้ฝุ่นนี่ล่ะ บาดหยังกินบาด
เอาถ้วย เอาถ้วย นี่ป่นครับ วิธีตักป่น เพิ่นต้องโกยเอาแล้วก็ตัก
แต่บ่อยากได้น้ำ
หม่องอันฝั่งตรงข้าม หม่องอันอีพ่อเอาสุดท้าย คันแม่นเอาดางกัดอ้อม แล้วค่อยเอาไม้ขึ้น ปลาบ่อนอยู่ในอุ้มหลายหลาย แตกโยงๆ เลย คันเฮามีเวลา เฮาไปหว่านแหเล่นอยู่เนาะ
กัดตึกสิ
ก็มันไปสอนเมียนคันกัดตึก กัดมันบ่มีแนวดางกัดนี่แหล้ว
ชวนเขาเจ้าโดนแล้ว ไปเอาแหมาสอน แหมาสอน
เออ น่าสิมีอันอุปกรณ์นั่นนี่ สอนจังซี่ พอคันมันหม่องเฮาไปเอาปีไก่เนาะ อยู่กุดซุ่ม อยู่อันยางซุ่มน้อยแหม หม่องเฮาขี่ซาเล้งไปก็บักดนแหม ผมว่านี่เอาหนีบ่หมดเด้ คันสอนจังซี่เนาะ
แม่น
สมมันเต้นอยู่นำฝั่งอะ ขนาดหว่านแหยังแตก แตกโคบๆ อยู่นำฝั่งแหม
เขาสิได้ไปอีกบ่
มื้อนั้นบ่ได้ไป มีเสียดายคักว่า มื้อเฮาไปเล่นอยู่ทุ่งนา อยู่ยางซุ่มน้อยล่าสุดนะ เออ เฮาไปค่ำ เฮาไปไกล เฮาไปจากไกลแล้ว ซั่วสิตั้งฮ้านแล้วมันค่ำเด้มื้อนั้น
บ่ไกลส่ำนี้เนาะ
โอ้ย บ่พอ 10 โลดอก วางนี่ละ มันไปเอานั่นแค่นั่นแหละเนาะ เสียดายว่ะ ปลาก็เป็นได้กินซ้ำบัดนี้ มีแต่ปลาตัวงามบัดนี้ แต่ว่าปลาขาวก็มีเนาะ ปลาขาว ปลากด ปลาอิหยังมีหมดเนาะ อยู่หั่นเนาะ กับหม่องหนึ่งอยู่อัน มันจาไหมพ่อ หม่องผมเอาปลากดมาให้นี่พ่อ แม่อยู่วัดป่าไหม หม่องเขาเจ้าไปซ้ำเช้าเอายามมื้อเช้าไหม ปลากดหลายหลายคักหม่องหั่น พอแล้วคั่วปลาปิ้ง แล้วแล้วล่ะ ทีมงานเฮาก็ได้ ติดไฟแล้วมันก็สิเอามาเอาปลาไปเฮ็ดกินแล้วตั๊ว ได้เอี่ยนใหญ่สามสี่โตครับ ได้เอี่ยนใหญ่สามโตสี่โต บ่ มันเป็นสนมทางล่างอ่ะ มันเป็นเลนไหม แต่ว่ามันสิห้าวเข้าบ่นี่ เป็นขี้ตมเอเรีย เป็นอันฮากโป่งเน่าไหม
โอ้ย ดีขาออกข้างนอกเนาะ ไปนอนรีสอร์ทอะ นี่อยู่คนละปี ดีขาออกข้างนอก
บรรยากาศช่วงแลงพี่น้อง ทางครัวมายามครัว บ่ได้มายาม มายามซุมื้อแหละครับ แต่ว่าบ่ได้มาถ่ายคลิปจักเทื่อ ตั้งแต่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศยามแลง
ได้ปลาเหมือนกัน
มีแต่ปลาน้อยปลาเนี่ย ซุ่มทีมไอ้เอ็ดเพิ่นได้เอี่ยนใหญ่สามสี่ตัว ตัว แหมันบ่ได้ มันซ่อนเอา ซ่อนเอา นี่ปลา เอา โยนบ่แน่คักเตี้ย เบิ่ง เห็นไปนี่
เห็นแล้ว
อันพุ่นอยู่พุ่นยังไง ตัวใหญ่ ตัวอยู่ด่างแหล่นำไอ้เอ็ด ตัวนี้ ตัวนั้นใหญ่กว่าหมู่
อันนั้นหยัง
ตัวนั้นได้ก่อนหมู่ เอี่ยนนั่นใหญ่กว่านี้
ผัดเผ็ดปลาไหล ปลาไหลไฟฟ้า
แต่ว่าคันมันเอาอันหนึ่ง มันบ่มีฮอดถุงสิใส่มา งูปลา <laughs> หลายคักหลายเนี่ย บรรยากาศช่วงแลงครับ โอ้ เฮือนเพิ่นนี่แหม ที่ดีแท้ ได้มีหม่องปลูกกล้วยสวนอยู่นอกบ้านแหม บรรยากาศดีๆ เงียบๆ ออกมาอยู่นอกบ้านจังซี่แหมพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาจังซี่แหม
มาทางนี้ฝนมาตกเลยเนาะพี่วัน
ตกบ่แฮงว่ะ นี่มันก็ซุ่มทางล่างอยู่ แต่มันบ่แฮง บ่สู้หม่องมื้อวาน มื้อวานแฮง จนว่าน้ำหงเนาะ บรรยากาศครับพี่น้อง ครับ กองไฟก็ใกล้สิได้ปิ้งแล้วจ้ะ ป๋าสิไปอาบน้ำ ป๋าอำนาจสิไปอาบน้ำ ป๋าสิไปอำนาจพะนะ <laughs> เว้าผิด เพราะว่าป๋าลาวสิไปอาบน้ำ เขาว่าป๋าลาวสิไปอำนาจพะนะ <laughs> บอกชื่อพร้อม ครับ ช่วงแลงครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ